สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะ ก็มาพบกับปุ๊กกี้อีกแล้วค่ะทุกคน มาพบกับปุ๊กกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ๊กกี้มากับเมนู แมงกะพรุนค่ะ แมงกะพรุนขาวหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า แมงกะพรุน เอ่อ ดองจืดนะคะทุกคน เราก็จะกินแมงกะพรุนตัวนี้นะคะ คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ถั่วตัดค่ะทุกคน มันก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆนิดๆนะคะ แล้วก็นะคะ ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะ แล้วเราจะได้มาทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูกันเนาะ มากินยั่วๆ มาแซ่บยั่วๆ ให้ดูกันค่ะ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันเนาะ นี่ค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าน้ำจิ้มเผ็ดมาก ตำเอง อืม ใส่ผักชีด้วยหอมมากเลยน้ำจิ้ม มันกรึบมากทุกคน ปุ๊กเอาไปลวกก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ฆ่าเชื้อด้วยเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้าง อืม เผ็ด เปรี้ยว หวาน น้ำจิ้มเด็ด ทำเองชมตัวเองนะคะทุกคน <laughs> เผ็ดมาก ทำที่มีเยอะ กินเป็นเมี่ยง อืม ใส่น้ำจิ้มเยอะๆเด็ดมาก แต่น้ำจิ้มเผ็ดนะคะทุกคน อืม เคยได้ยินไหมคะ เผ็ดแต่เด็ดนะ หืม ไม่สวยไม่แซ่บแต่เด็ดนะคะ นี่อ่ะใส่ช้อนเลยดีกว่า ยั่วๆลุย เอาใส่นี้ดีกว่า แซ่บมากอะทุกคน ใครไม่เคยลองลองนะคะ อืมชิ้นใหญ่ หืม หูย อือหือ นี่ค่ะ หืมเผ็ดสุดๆอะทุกคน หืมน้ำจิ้มปั่นเองก็แซ่บแบบนี้เนาะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สุดยอดพี่น้อง มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ มาแซ่บด้วยกันจ้า อืม สุดยอด หน้าแดงหมดแล้วค่ะเนี่ย อืม เผ็ดมาก สุดยอด เผ็ดออกหูเลยค่ะพี่น้อง น้ำตาไหล อ๋อ หุยไม่ไหวพี่น้องทุกคนนะคะ ไม่ไหวจ้ะ เผ็ดมาก ปั่นน้ำจิ้มเองแต่เผ็ด แซ่บด้วยเผ็ดด้วย สุดยอดมากจ้า ก็วันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ปุ๊กกี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ